ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับว่ากันต่อครับลูกนี้บอลสาดยาวโดยผู้รักษาประตูของทางสมน หมายเลข10ครับ ไปเองนะครับลูกนี้หมายเลข10ยิงแล้วครับลูกนี้โอ้โห ไปหากองเชียร์ด้านข้าง ทุ่มไปหมายเลข9ครับหยุดบอลไว้หนึ่งครั้ง ยังไปพัวพันไปจิ้มไปจี้อยู่ยังไม่ได้ครับไปถึงหมายเลข10ของทางบ้านเป้า ดีดบอลเข้าไป
เออเขาขายช็อตหลุดนั่นน่ะ
ลูกนี้ครับ โยนบอลไป ไม่ได้อะไรเลย ลูกนี้ครับหมายเลข10จิ้มต่อได้9 9จิ้มต่อ10ลูกนี้10ว่ายังไงครับไม่เลือกครับ เป็นการชิงบอลครับ 1-2 จบด้วยหมายเลข10ครับ ใส่เต็มเท้าครับบอลตุงตะข่าย